เตรียมเข้าไทย เปิดตัว อี วี ดีไซน์แจ๋ว สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า ก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อเรื่องของรถคันนี้ เมื่อสัก สองถึงสาม เดือนก่อนเราเคยทำข่าวแล้วว่าทาง Geely ประเทศจีน จะแต่งตั้งบริษัทตัวแทนจำหน่ายรถ อี วี ในไทยและประเทศมาเลเซีย โดยแต่งตั้งชื่อบริษัทว่า Proton Edar ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Proton ที่เคยจำหน่ายในไทยปี สองพันเจ็ด ซึ่งสมัยนั้นเป็นบริษัทพระนครยนตรการ เข้ามาทำธุรกิจและยกเลิกการทำตลาดแบรนด์ Proton อย่างเงียบๆในไทย จากข่าวยืนยันว่า Proton Edar จะนำเข้ารถยนต์ Smart ที่มาจากฐานการผลิต Geely ในประเทศจีนมาทำตลาดในไทย นั่นก็คือรถคันแรกของ Smart ก็คือ Smart One รถ อี วี เอส ยู วี คันแรกที่จะเปิดศักราชจริงๆในไทยนั่นเอง ความเจ๋งของ Smart One ก็คือการออกแบบตัวรถที่พัฒนาร่วมกันกับ Mercedes-Benz Group และ Geely โดยฝั่งทาง Benz จะรับผิดชอบการออกแบบดีไซน์ทั้งหมด ส่วน Geely จะรับผิดชอบการพัฒนาพื้นตัวถัง อี วี Platform และการผลิตทั้งหมด ใน Press Release ระบุว่าการออกแบบ Smart One จะมีความก้าวล้ำในทุกส่วน เช่น มือจับประตูภายนอกแบบซ่อนรูป บานประตูไร้กรอบกระจก การออกแบบแนวหลังคา floating roof ที่ดูมีบางช่วงดูหักๆงอๆบ้าง ไม่ได้มีแนวหลังคาที่แบบเรียบเสมอกันขนาดนั้น แต่รวมๆเขาก็บอกว่านี่แหละ มันคือการรีสตาร์ทแบรนด์ใหม่ของ Smart มิติภายนอกกระทัดรัดแค่เพียง สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความยาวก็ประมาณรถ subcompact คันหนึ่ง แต่มีระยะยาวฐานล้อประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มากกว่ารถ C-segment บางรุ่นเสียด้วยซ้ำ จุดขายสำคัญก็คือการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า ชาร์จไฟกระแสสลับ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ สามารถเติมแบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม ชั่วโมงได้ หรือถ้าใช้ Super Fast Charge ใช้เวลาแค่เพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น จุดขายสำคัญอีกประการก็คือระบบการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์แบบโดยมีผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง รายล้อมไปด้วยระบบอัจฉริยะต่างๆ และ เอ ไอ เชื่อมต่อทุกข้อมูลผ่านคลาวด์ การทำงานในตัวรถเน้นหลักใช้ อี ซี ยู เพื่อควบคุมระบบต่างๆ อย่างอิสระ และสามารถอัปเกรดผ่านเฟิร์มแวร์ Over the Air ได้ เท่าที่ดู Mercedes-Benz Group วางตัวให้รถแบรนด์ Smart เป็นรถยนต์อัจฉริยะที่สะท้อนบุคลิกพรีเมียมของผู้ใช้งานในเมือง ด้วยรูปแบบใหม่ ภาพลักษณ์ใหม่ที่ไม่เหมือนกับ Smart สมัยก่อน ขณะนี้ยังไม่มีกำหนดการว่าจะเปิดตัวในไทยช่วงไหนของปี สองพันยี่สิบสอง ครับ